กระเป๋าสตางค์หนังแท้รุ่นนี้เป็นหนังแท้ทั้งใบไม่ผสมรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปยิ่งเก่านะครับยิ่งใช้นานยิ่งดูดีนะครับนะและหนังก็จะสวยนะครับอันนี้เป็นรอยหนังนะครับไม่ใช่รอยขีดข่วนนะครับเรียบหรูดูดีมีสไตล์แล้วงานเย็บเขาก็ปราณีตมากและบางด้วยนะครับเป็นหนังแท้ทั้งใบนะครับแล้วงานเย็บเขาดีมากเลยนะฮะส่วนด้านในก็เป็นที่ช่องใส่แบงค์นะครับมีทั้งหมด2ช่องตัวนี้2ช่องใหญ่ๆนะฮะนี่เลยนะครับใส่เงินได้เยอะเลยนะฮะแล้วก็ด้านนี้ก็เป็นที่ใส่เอกสารนะครับมีซิปรูดนะครับเอาไว้ใส่เหรียญบาทก็ได้ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับนะแล้วก็รูดติดไว้ งานเย็บเขาปราณีตมากเลยนะฮะแล้วตัวนี้ช่องใส่บัตรก็มีทั้งหมด6ช่องใหญ่ๆนะครับนี่ตรงนี้ก็ใส่ได้ตรงนี้ก็ใส่ได้นะครับใส่ได้เยอะเลยนะครับนะแล้วงานเย็บดูนะฮะปราณีตมากและหนังก็นิ่มด้วยนะครับนะฮะสวยนะครับรุ่นนี้ยิ่งเก่ายิ่งดูดีและเป็นรุ่นท็อปด้วยนะครับนะสำหรับท่านใดที่อยากเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์นะครับมองหากระเป๋าสตางค์คุณภาพดีเป็นหนังแท้นะครับโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยผมแปะลิงก์ไว้ตรงตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างนะครับ